สบายดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุฝูสุคน พอกันอีกกับพ่อหวันพี่น้องเอ้ย มือลงมาป่าคือเก่าพี่น้องเอ้ย สิลงมานำมาน้องพร เพราะว่ามื้อเช้าเพิ่นไปโรงเรียนแหละ ไปแล้วก็บ่ทันเข้าวันที่1เขาเป็นทางการพี่น้องวันที่1เดือน8เนาะ ก็ มื้อเช้าเพิ่นก็ไป ขุดไปปัดกวาดโต๊ะตังห้องเรียนนั่นแหละเนาะ ก็ได้เห็นสภาพแล้วก็ ก็เลยว่า มื้อนี้ก็สิพา เราไป ออกไปตัดผมพี่น้องเพราะวันพอดีเพราะวันก็สิตัดคือกันผมยาวแล้ว ก็เลยว่าอ่ะ สิไปหาตัดผมบางทีก็ลงมาหับมาน้องพรไปตัดนำเพราะว่าสิเข้าโรงเรียนแล้ว ก็เบิ่งนะส่วน น้องต้องกับแม่น้อยเพิ่นบ่จัดการบริหาร น้องพรกับพ่อวันเนี่ยมันเป็นผู้ชายเนาะ ก็สิพยายามปลอให้เรา ติดโรงเรียนให้เราไปโรงเรียนบ่ให้เราขาด ก็มีช่วงท้าย เทอมลงแล้วก็จนในครู จนพวันค่าเวียกจนในครูนี่ครูมานำเอาไปสอบ จึงได้ขึ้นห้อง เนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ป.3พี่น้องนี่ขึ้นป.3 <coughs> ก็แล้วว่า เบิ่งว่าจักว่า รุ่นๆให้เราป.5หรือว่าม.1จังซี่ม.2 ม.3สิ ให้เราจบไปนี่มันก็สิคือใครแน่แหละ ก็ได้ก็สิพยายามให้เราเรียนได้เรียน ให้เรามีอนาคตแน่หรือว่าเป็นลูกน้องเขาก็ยังมีความรู้ยังมีความ อันนี้อ่านออกเขียนได้ยังโอเคเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> สิมานำมาเลยพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่พงษ์ไปนำมาอยู่พุ่น ไปขุด หากไม้กับเขามาตรงโรงเรียนแล้วก็ขุดหากไม้ของเขา หากไม้ที่ว่า เขาตัด ต้นมัน ออกไปแล้วเพิ่นก็ไปขุดเอาหากขึ้นมาขายนะหากไม้พวกไม้ดูไม้หยังไงไปนำพระเจ้าเนี่ยเขาว่า โอเค ไปเห็นอยู่ไสน่ะ ไปวัดไปตัดผมไป เขาสิไปตัดพอดีนี่ คิดสิไปตัดผมก่อนปะไปครับหลวงพ่อไปตัดนั่นดีกว่า <laughs> ว่าจะผมเราคุมกุดเท้าเผาอยู่
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีลูกป้านา
วันนี้ยืนนี่ก่อน เจ้าไปโรงเรียนเมื่อเช้าเนี่ยไปเฮ็ดหยังเมียนห้อง ฮะ
ไป
ไป นุ่งกันก็ได้ตัว ไปเจอกันอยู่ ตัดผมแล้วพี่น้องเนาะ คนน่ะเขาในเมืองหมดละ พาไปเสริมรอพี่น้องเลย โอเค นี่ก็มาหอดหาดตัดผมพี่น้องเลย ให้น้องพรขึ้นเคียงก่อนพี่น้องพ่อหวันเขาน้ำหลังขึ้นน้ำหลัง ห้านนี่ก็เป็นห้านขาประจำพ่อหวันแหละ ขาประจำน้องพรพ่อหวันขาประจำพ่อหวันก็ห้านคือว่าน้องชายที่ฮักแพงพี่น้องน้องพรจัดก่อนวันนี้นี่
เนี่ย เป็นโรงเรียน
สร้างเวียดพี่น้องเอ้ยห้านสร้างเวียดเพิ่นก็มีช่อง
สบายดีพี่น้อง
YouTube พี่น้องเอ้ยจังได๋ก็ฝาก
ไปดูป่ะนะ
ฝากช่องเพิ่นแหน่ ช่องหยังแหน่
ภาคช่องสร้างเวียดในเด้อพี่น้อง
ฝากติดตามเพิ่นก็มีช่อง YouTube เพิ่น
ฝากติดตามเนี่ย
เพิ่น <laughs> ก็เฮ็ด
สร้างเวียดสร้างเวียดวินเทจตัวไทยเด้อพี่น้อง
โอเค
สร้างเวียดวินเทจตามโตเลย
แต่แรกก็ฝากติดตามเพิ่นเป็นไอ้สร้างตัดผมประจำพ่อหวันนี่แหละมาตลอด เพราะว่าให้พ่อหวัน ให้น้องพรมันขึ้นก่อน ยังโสดเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs>
<laughs>
เอาส่งนักเรียนเด้อล่ะส่งนักเรียน ให้น้องพรมันขึ้นก่อนแล้วพ่อหวันจึงจะขึ้นเอาสาวสกิดแน่เด้อสั่ง <laughs> เพิ่นก็เข้าโรงเรียนพี่น้องเอ้ย มื้อวันที่1ก็เข้าคือวันเว้าแหละ แต่ว่าป้า ก็คิดแล้วพ่อหวันออกมาตัดผมบ่เดินไปหาหลวงทองมาตัดดีกว่าตัดพร้อมกันเลย ไปเลยส่งนักเรียน คือนักเรียนมาตัดหลายบ่
นักเรียนตัดลายอยู่มื้อนี้
โอเคเนาะตัดผมเนาะพอไหลอยู่ติ
โดยบ่ได้ มื้อละ10ปลาย
โอ้มือละ10ปลายหัวก็หลายเติบเลย
บ่ได้แก้ไข
มานี่ก็ที่พ่อวันพี่น้องเอ้ย เอาเดิมๆเด้อ
เดิม
ทรงเดิมเพิ่นเคยตัดอยู่พี่น้อง
จะเอาออกเลยว่า
เพิ่นเคยตัดอยู่พี่น้องเอ้ย เคยตัดพ่อวันอยู่ เพิ่นก็เป็น FC พ่อวันนี่แหละ
โดยแม่นละ
F แล้วน้องพรนี่เพิ่นก็ฮู้เบิดน้องพรเพิ่นจะผงว่าหยังนี่ อ่ะเรื่อยๆบัดนี้
ทาแป้งก่อนเนาะ
อ่ะ
<laughs> แล้วน้อง โตแล้ว80% ไม่น้อยกว่าใหม่นะใหม่คนเก่า ต้องแต่ต้องแต่
ร้อยพี่น้องเอ้ยเนี่ย ส่งยังเนี่ย
เปิดข้างสูง
เปิดทางสูงบ่ โอเคเราก็เพิ่นกันเรียบร้อยแล้วไป ขอบใจขอบใจขอบใจ เดี๋ยวลงมาส่งคนเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ รอได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้คือ มีแต่ว่า ยามเขาโรงเรียนสอนนั่นยามเขาโรงเรียนพ่อใหญ่ผงเอ้ย มีแต่มอบไปทางเจ้าเลยพ่อก็ยกเจ้าทันหนาวพี่นะ <laughs> อ่อนยามเขาส่วงเขาโรงเรียนนี่จะมอบเจ้าได้เด้อ เบิ่งให้เขาติดโรงเรียนน่ะนะให้เขาเรียนให้น้องพรเขาเรียนตื่นเช้าก็ปลุกเขาแต่เช้าแต่เช้านึ่งข้าวนึ่งน้ำให้เขากินข้าว ไปโรงเรียนมอบ ว่าให้เขาคันเด็กน้อยคันได้ขาดมื้อหนึ่งสองมื้อมันจะขาดเลยเด้แม่นบ่
มันจะขี้คร้านไป
มันจะขี้คร้าน มันได้ก็มอบให้เจ้าทั้งพี่ ให้เราเรียน เดี๋ยวน้องพ่อเด้อตื่นรถแต่เช้าเด้เขาโรงเรียนน่ะตั้งอกตั้งใจ
มื้อก็ไม่ไปที่
<coughs> มื้ออื่นบ่ได้ไปที่วันที่1ยังไปแม่นบ่ วันที่1ยังไป
เรื่องวันจันทร์เลย
เวลาพยายามเลยให้เพิ่นเรียนพี่น้องนี่คือพ่อหวันเว้าหั่นแหละ จังได๋ก็เรียน เพราะว่าน้องทองก็ปล่อยไปหน่อยซะน้องทองนะเพราะว่าก็สิ มาเน้นทางน้องพรพุ่นน่ะคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย คันบ่นี่ก็จะใช้สิเบิ่งสิแห้งเบิ่งแล้วก็ไปตามภาษาของเราก็ เด็กน้อยเราต้อง ได้ แบบตามใจหลายก็บ่ได้ ต้องอันนี้ได้จักหน่อยแม่นบ่พ่อใหญ่พงษ์ ตามใจเขาหลายก็เขาบ่เป็นคนเด้เขาก็ไปตามทางเขาเลยแม่นบ่ล่ะ เขาต้องบอกทางเขาไปเขาย่างเด็กน้อยเขาบ่ทันถูทางที่ว่าทางไหนมันดีทางไหนมันชั่วแม่นบ่ล่ะ เขาบ่ทันฮู้ผู้ใหญ่เขาอาบน้ำร้อนมาเขาฮู้ว่าทางนี้มันชั่วทางนี้มันบ่ดี ทางใดดีเขาก็บอกเขาไปนะ ก็มีแต่เบิ่งนำกันได้พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่พงษ์แล้วก็บ่อยู่บ่เซาพุ่นกับทานพุ่นทางพุ่น
ตั้งท่าให้กินข้าวไปลงไปเฮ็ดเลยเนี่ย
สามเตาเลยพี่น้องเอ้ย สามเตาเอาลุย ว่าสิหาเงินแต่งเมียบ่เขาเฮ็ดสามเตานะ
พอได้กินเช้ากินแรงอยู่แล้ว
<laughs> ฮะ กินเช้ากินแลงกันแล้วว่าแม่ความเราเลยพี่น้องเอ้ย เนาะอยู่ซื้อหลามสิได้กินเนาะ
แล้วมันบ่
แม่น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 
พอหาที่เราพอ
แม่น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 
เจ้าคนไป
แม่น อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยก็สิขอลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะ ขอบใจทุกแรงทุกเว้นผิดพลาดประการใดผู้วันขอโทษขออภัย ลาพี่ลาน้องพร
คลิปนี้พร แม่นคลิปนี้น้องพรขอลาพี่และน้องไว้แต่ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องพ่อหวัน tks แม่น้อยแฟมิลี่ไอ้นัท tks ด้วยนะครับพี่น้องบ๊ายบาย
โชคดีพี่น้องบ๊ายบายสบายดี